งานแสดงเยอะขึ้นเลย เป็นไงบ้างคะ
ก็หลังจากเริ่มรับงานนะคะก็กลับมารับงานแล้วก็จะมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆค่ะก็ ตั้งแต่น้ำซอสทรายแล้วพอน้ำซอสทรายก็จะมีซิทคอมติดต่อเข้ามาแล้วก็มาถึง MV ตัวนี้ค่ะ
อย่างซิทคอมข้ามไปเล่นฝั่งเวิร์คพ้อยท์ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไปเล่นช่องที่ไม่ใช่ช่อง7บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสติดต่อมาแล้วก็พูดคุยกันค่ะ
อืม ทำไมพี่กบถึงตัดสินใจรับ
อันแรกคือทำงานร่วมกันกับพี่หนุ่มสอนรามอีกครั้งด้วยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ มันเป็นวิธีการแสดงอีกวิธีหนึ่งคือมันเป็นอีกหนึ่งงานที่
อืม ซิทคอมนะ
ในชีวิตการทำงานของกบก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดีแล้วก็รายชื่อนักแสดงที่แบบได้ทำงานร่วมกันที่สำคัญคือผู้กำกับคือพี่เอ๋นะคะที่แบบเป็นผู้กำกับเขียนบทเองด้วยแล้วก็กับโต๊ะกลมกับเวิร์คพ้อยท์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกันมันก็จะน่าจะดี
แต่ซิทคอมมันต้องมีความแบบตลกอะไรอย่างเงี้ย
พูดคำแรกเลยว่าแบบพี่เอกก
อ่า
บทำไม่เป็นนะแล้วกบก็ไม่รู้ว่ากบจะเล่นได้หรือเปล่า
comedy เหรอ อืม
มันก็จะมีการพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วก็มีการเวิร์กช็อปด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
อืม
<laughs> ที่อยู่ในวงการมาแล้วได้มีโอกาสได้เวิร์กช็อปว่าแบบเอ๊ะเขาเป็นยังไงจังหวะมันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าตอนนี้กบก็แบบ 0 1ใหม่เลยสำหรับซิทคอมแต่ว่าก็ได้ร่วมงานกับคนที่ถนัดด้านซิทคอมอยู่แล้วมีชมพู่ก่อนบ่ายมีพี่โจโจ้
อืม อืม
มีแจ็คแฟนฉันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทำให้กบค่อยๆพยายามที่จะเข้าใจในจังหวะของการเล่นละครแบบนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม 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 เออพอได้ไหมคะพอได้ไหม
แต่เดี๋ยวเพิ่งถ่ายไปวันเดียวเองนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้เก่งนะคะ
แล้วกับทางช่องเองล่ะครับช่อง 7เองได้มีขออนุญาตก่อนหรือว่ายังไง
อ่า ทางช่องเจ็ดว่า
คือสำหรับตัวกบเองไม่ได้มีสัญญากับทางช่องอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ตั้งนานแล้วก็คิดว่า เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องบางท่านนะคะ
อืม
ก็ ต้องบอกว่าไม่ใช่ละครประเภทเดียวกันกับละครหลังข่าวเนาะแล้วก็ไม่ใช่ช่องคู่แข่งโดยตรงเนาะ
อืม อืม
ก็มีโอกาสที่จะทำได้ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ต่างช่อง
อืม
ที่ออกมาจากช่อง7
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เล่นอะไรนานแล้วอะค่ะก็จะจำไม่ได้จริงๆแล้วคืออย่างละครผมเคยเล่นละครเหมือนละครเทิดพระเกียรติเงี้ยก็จะไปออกช่องอื่นอยู่บ้างหรือแม้แต่ทำพิธีกร
อืม อืม
ที่ไปช่องอื่นก็มีอยู่บ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ส่วนตัวพี่กบเองไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาในภายหลังใช่ไหมครับ
อย่างนี้
กบว่าเรื่องแค่นี้ผู้ใหญ่ไม่น่า จะคิดเป็นปัญหาใหญ่อะค่ะค่ะ
อืม อืมแต่ก็มีอาจจะมีการแบบปรึกษาเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้บ้างใช่ไหมคะแบบในการที่จะแบบไปเล่นอืม
ค่ะได้มีการพูดคุยกัน กับบางท่านบ้างอยู่แล้วอย่างที่บอกไปว่าหนึ่งคือไม่ใช่ละคร เป็นคู่แข่งพรามไทม์โดยตรงสองคือไม่ใช่ละครช่องที่เป็นคู่แข่งโดยตรงเพราะฉะนั้น
เป็นก็อืมอืม อืม
เหมือนพี่กบก็ยังเกรงใจช่องอยู่
ก็ไม่เป็น เกรงใจค่ะ
อืม
ค่ะกบอยู่ที่นี่มานานยังไงก็ต้องมีความเกรงใจ
อืม
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างนี้แสดงว่าโอกาสที่จะเล่นละครประเภทแบบหลังข่าวกับช่องอื่นก็คือแบบมีน้อย
มีถ้าสมมติมี
ไม่มี
มาก
ตอนนี้ยังค่ะ
อืม
กลัวแฟนๆบางคนเขาจะไม่เข้าใจไหมครับที่แบบเขาตามเรามาตั้งแต่
ผมเชื่อว่าแฟนๆเข้าใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่ามันก็เป็น อีกหนทางหนึ่งที่มีโอกาสได้เห็นกบเนาะถ้าเป็นแฟนละครจริงๆอ่ะอาจจะอยากเห็นกบ
อืม
มากขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะดีใจด้วยซ้ำที่ได้มีโอกาสเห็นกบในรูปแบบอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
มีช่องอื่นมาจีบๆไปเล่นบ้างไหมคะพี่กบ
อืม เออมีอีกไหมคะ
จริงๆช่องอื่นมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า
อืม
ถ้ายังไม่มีโอกาสหรือเหตุผลที่ดีนะก็คงจะยังไม่ได้เห็นนะคะค่ะ
อืม
หลังจากนี้จะรับละครยาวๆเลยไหมคะ
อืม
โอ้โห
เออต่อเนื่องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใจเย็นๆแค่นี้ก็คิดถึงลูกจะแย่อยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ก็พยายามอย่างน้ำซอสายก็ทำงานเสาร์อาทิตย์บางทีก็เคยคิดว่าแบบ
อืม
โหเสาร์อาทิตย์ลูกหยุดเรียนแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำทุกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างซิทคอมก็ถ่ายแบบจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ทุกจันทร์อังคาร
อืม อืม
อย่างพี่บุ๊กเองว่าไงบ้างคะ
อืม
พี่บุ๊กไม่ว่าเลยค่ะพี่บุ๊กซะอีกที่แบบกบต้องขอบคุณมากเพราะว่า คนที่ไปรับไปส่งลูกก็ยังก็จะกลายเป็นพี่บุ๊กอย่างอาทิตย์เนี้ย2-3
อืม
วันแล้วพี่บุ๊กก็ต้องบอก
ค่ะ
อืม
โว้พี่ไม่ได้ทำงานเลยต้องไปรับลูกซึ่งแบบลูกเขาก็ happy อะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณไว้ด้วย
คือพี่บุ๊กรู้ว่าพี่กบคิดถึงงานจริงๆ
คือ พี่บุ๊กบอกว่าไปทำเถอะพี่บอกไปทำเถอะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นงานที่กบรักมากแล้วก็ มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าคือกบพยายามที่จะแบบถ้ามีโอกาสเข้ามาก็พยายามที่จะไม่ผลักไสไปแล้วก็มานั่งคิดให้ดีว่าเราทำได้ทำไม่ได้มากน้อยแค่ไหนถ้ามีโอกาสกบก็จะทำอะค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าอย่างละครเนี่ยมันก็ไม่ได้เร่งออกอากาศที่จะต้องเอาคิวเราสัก4-5วันหรือว่าซิทคอมก็แบบ
อืม อืม
มันใช้เวลาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีโอกาสที่จะแบบแบ่งตัวเองมาทำงานบ้างเพราะฉะนั้นพี่บุ๊คเขาบอกไปทำเถอะ
อืม กับครอบครัวเนาะ <laughs>
ตัวพี่บุ๊กเองเขาอยากกลับมาในวงการอีกไหมคะมีละครมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าจะกลับมาเล่นเองไหมอะตอนนี้คงยังอะค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่บุ๊ก
อืม
ทำละคร
ทำละครเนาะอืม
ตอนนี้เป็นผู้จัดทำละครของตัวเองแล้วก็แบบ
อืม
โอ้โหปัญหาในเรื่องของการเป็นผู้จัดนี่เยอะมากเขาก็มาบ่นให้ฟัง
อืม อืม
จนกบคิดว่ากบขยาดนะคะ <laughs> ในการ
ไม่
ถ้าเกิดจะลงมือทำเป็นผู้จัดเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะของช่องโมโนก็จะเป็นแบบเป็นละครที่ถ่ายทำไว้เป็นสต็อกค่ะยังไม่มีคิว
อืม
on air เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่หนักมากแต่ว่าปัญหาเนื่องด้วยจากการเป็นผู้จัดมันต้องแก้ไขปัญหาทุกจุดเองเขาก็ยังไม่ได้ลงมาเล่นละครเองแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่กบเองมีไปแจมๆบ้างไหมคะแบบช่วยดูอะไรเงี้ยหรือว่ายกให้พี่บุ๊กไปเลย
อืม
ส่วนใหญ่เป็นพี่บุ๊กอะค่ะเพราะว่ากบก็ไม่ค่อยได้มีเวลาด้วยแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของการปรึกษามากกว่าว่าเอ๊ะพี่บุ๊กเขาจะแบบ สำหรับเรื่องที่บุ๊กทำอยู่เนี่ยพี่บุ๊กเขียนบทประพันธ์เอง
อืม
แล้วก็เขียนในเรื่องของบทละครคือให้ไอเดียในบทละครในแต่ละตอนเป็นซีรีส์นะคะก็ให้ไอเดียเอง
อ่า
ซึ่งพอมาคุยกับกบก็จะเป็น เวลาช่วยเหลือกันก็จะรูปแบบว่ากบจะคิดเรื่องให้ว่าเอาพล็อตเรื่องประมาณนี้อย่างนี้นะพี่เป็นอย่างนี้ดีไหมแล้วพี่ก็ไปแบบขยายต่อเองเขาก็จะชอบอยู่หลายอันหรือว่าตัวละครตัวไหนดีอะกบติดต่อตัวคนนั้นให้ทีติดต่อคนนี้ให้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นประมาณนี้กบไม่ได้ลงไปแบบลึกมากนะคะ
อืม
แต่ใจพี่กบเองอยากลองงานผู้จัดบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ขยาดใช่ไหม
<laughs> ไม่คิดเลยนะ คือก็ถ้าถามตอนเนี้ยตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่แต่ว่าอนาคตมันก็เราก็ไม่อยากจะไปขังตัวเองไว้ด้วยคำว่าไม่อะเนาะถ้าเกิดมีโอกาสที่มันแบบ
อืม
ทำได้ก็ไม่แน่เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะแต่ว่าณตอนนี้คงไม่แน่ๆ
ค่ะ